สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เจอกันเช่นเคยนะคะ ในช่อง Focus Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู ID โรงแรมแล้วก็ บ้านเจ้าหญิงนะคะทุกคน โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดเมนูแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ ID พร้อมๆกันเลยนะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้น ID ไว้ให้นะ นี่เลยนะ ก็ตามที่เราขึ้นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะทุกคนโอเค ไปดูกันได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ที่โรงเรียนนะคะทุกคนเขาบอกอยู่โรงเรียนเนาะเราก็จะไปตาม GPS ที่เขาบอกนะคะ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้อยู่ข้างหน้าหรืออยู่แถวๆแบบว่าห้องแลบนะคะ เป็นห้องแลบที่เขาเรียกกันเนาะแต่ไม่รู้มันใช่ห้องแลบไหมนะ แต่แบบว่าน่าจะใช่อยู่แหละนี่ทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นไอดีของ โรงแรมนะคะ หรือว่ารีสอร์ทบ้านพักอะไรอย่างนี้เนาะ เข้าทางไหน เข้าทางนี้หรอ ไม่ใช่นี่มัน ที่ซ้อมมวยนะคะ เดี๋ยวนะแล้วเราจะขึ้นไปยังไง เดี๋ยวทางไหนทางไหนทางขึ้น โอ้โห อันนี้ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ นี่ไงทุกคนทางขึ้น โอ้โห ทุกคน อยู่แถวแถวบ้านเรานะเขาเปิดเพลงจนเกือบจะร้องตามก็เลย <laughs> ต่อไปมันก็จะขึ้นมานะคะ ก็ จะมีแบบว่าแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหทำไมเพลงมันดังน่าร้องตามจังวะ โอเคนะทุกคน ส่วนนี้คือจะเป็น ทุ่งหญ้านะคะ หรือว่าเป็นแบบว่าพุ่มไม้หรือไว้แบบให้คนที่ชอบชมวิวนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นที่ นั่งชมวิวแต่มันคงไม่เห็นวิวอะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ boys อ้าว อ๋อ มันไม่ใช่ห้องน้ำหรอ มันไม่ใช่ห้องน้ำนะทุกคนเรานึกว่าเป็นห้องน้ำนะ อันนี้ก็คือห้องของผู้ชายป้าหรือยังไง นี่ก็จะมี ห้องครัวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีก ห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วก็นี้มีอะไรไหมไม่มีนะคะ มีทีวีอะไรอย่างงี้เฮ้ยสวยอยู่ ต่อไปนะคะ ห้องผู้ชายจะเป็นสีชมพู เอ้ยไม่ใช่ ห้องผู้ชายจะเป็นสีดำห้องผู้หญิงจะเป็นสีชมพูนะคะ ห้องผู้ชายที่ไหนจะเป็นสีชมพูใช่ไหมใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องผู้หญิงนะคะ girls ก็แสดงว่ารวมกันอะดิ นี่ก็คือผู้หญิงนั่งนะผู้ชายนั่งส่วนนี้ผู้หญิงนั่ง3 2 1ไป เฮ้ยฟุ้งฟิงมาก แต่เราชอบห้องผู้ชายมากกว่านะ เพราะว่าเราน่าจะเป็นคนสายเฟี้ยวนิดนึง <laughs> นะทุกคน เราสายเฟี้ยวเราชอบของผู้ชายมากกว่า ไม่ค่อยจะชอบของผู้หญิงเพราะว่ามันชมพูเกินไป แต่ก็ชอบอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกก็สวยอยู่ นะคะ นี่เลยก็จะมีชมพูเกือบทั้งห้องอ่ะ ไม่มีชมพูอย่างเดียวคือทีวี นี่ก็จะมีกระจกเนาะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบส่องกระจก แล้วก็พอเข้าไปใช่ไหมก็มีเลย ก็จะมีชักโครกนะคะ แล้วก็จะมี เพียบเลย มีเยอะแยะเลยนะทุกคน นี่ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ เอาไว้ซักผ้าเวลาที่ เสื้อผ้าไม่มีไซส์แล้วก็ซักผ้านะคะ ไม่มีเชื้อรา นะคะ ส่วนอันนี้เฮ้ย เป็นอ่างอาบจากุซซี่ โอ้ยสบายสบายดี นะทุกคน เดี๋ยวเราก็ นี่คือห้องผู้หญิงก็สวยมากเลยนะทุกคนดูดิ เป็นห้องแบบว่าห้องสีชมพูฟุ้งฟิงกินกล่องแก้ว แต่ห้องผู้ชายเหมือนจะดำทั้งห้องนะ แต่ห้องผู้หญิงนี้ไม่ดำทั้งห้องนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะทุกคน นี่เลย นี่แล้วก็ที่นั่งนะคะ อยากเห็นห้องนอนผู้ชายอีกอย่าง อุ้ยอันนี้ก็มีดอกไม้สีชมพู โหสวยมาก โน้ตบุ๊กยังสีชมพูอะทุกคนเลย ขอไปดูห้องผู้ชายอีกนะ แต่ทำไมเราประทับใจห้องผู้หญิงมากเลย เพราะห้องผู้หญิงอย่างสวย ห้องผู้ชายก็เราก็ชอบเพราะว่ามันเป็นสายเดียวกันกับสายเรา โอ้โห ส่วนอันนี้ก็เท่เกิน โอ้โห ดำทุกอย่าง อันนี้ก็ที่เล่นเกมปะ ทำไมของผู้หญิงไม่มีอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าของผู้หญิงมีไหมนะ นี่คือหลงหลงลืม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 หมดเลยนะฮะ ลืมหมดเลย ลืมแบบสุดๆ ห้องผู้หญิงก็ไม่มีนะ หรือมีอยู่ หรือไม่มี หรือมีอยู่ เฮ้ย ห้องผู้หญิงไม่มี แต่มีโต๊ะเครื่องแป้งนะทุกคน เดี๋ยวไปชั้นต่อไปกันเลยเนาะ ก็มัวแต่มาประทับใจห้องอะไรแบบนี้อยู่ แต่ว่ามันสวยจริงๆนะ ไม่แปลกหรอกที่ เราเอา ID นี้มานะ คิดว่าจะเอาแต่ ID ที่สวยๆมาเนาะ อันนี้ก็คืออะไร โอ้โห ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ชมวิว อ๋อ เวลาแบบ อย่างเช่นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยมาเฝ้าลูกเวลาลูกเล่นน้ำนะ หรือว่าแบบ ใครที่เขามาเล่นน้ำเขาก็มาเฝ้ากันนะเนี่ย อยากเล่นนะ นี่อากาศร้อนๆแบบนี้น่าเล่นสุดๆ ต่อไปก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านะ เอาไว้ดินเนอร์ เวลานัดดินเนอร์ก็นัดได้เลยนะคะ นี่ สวยมาก สามารถเอาไปเล่นได้นะ นี่ก็จะเป็นพรมนั่งแบบสำหรับคนที่ชอบดูวิวนะคะ คือทุกคนคือเราอยากไปจริงๆอะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตให้ดูด้วยนะ กินไปคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตไปอะไรเงี้ย ส่วนนี้นะคะก็คือ ห้องเสิร์ฟอาหารหรือว่าแบบว่าห้องร้านที่ขายอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ID บ้านเจ้าหญิงต่อนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆ โอเคนะคะทุกคน ก็นี่เลยนะคะ ID ที่เราขึ้นไว้ให้เนาะ โอเค เราก็จะไปกันเลย ซึ่งไม่ไกลมากนะ โอ้ย สวย สวยมาก คืออยากอยู่ในเทพนิยายสุดๆ คือสวยเกิน สวยแบบไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะสวยขนาดนี้ แล้วก็จะเลิศขนาดนี้นะ นี่คือปราสาทเจ้าหญิงของแท้แหละทุกคน อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบว่าราชวังในดิสนีย์นะคะ ส่วนเรื่องจริงไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะ เรื่องจริงคือยิ่งใหญ่โตมาก ไม่ใช่สีนี้ ไม่ใช่สีแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวๆ หรือเปล่า เราก็ไม่เคยไปหรอก <laughs> ไม่เคยเห็นหรอกทุกคน ไปกรุงเทพบ่อยก็ไม่เห็นหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะรีวิวต่อกันเลยเนาะ ก็จะมีนี่เลย เป็นแบบว่าหัวใจนะคะ เหมือนในเทพนิยายเลย ส่วนเรื่องจริงไม่มี นี่เลยนะ อย่างเช่นแบบว่าแบบ ทางนี้ก็เหมือนจะเป็นทางเดินอะของแบบเวลารับเสด็จในดิสนีย์นะคะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็จะมีเปียโนด้วยนะคะ ในดิสนีย์ไม่รู้ทำยังไง แต่ในเรื่องจริงนี่คือลำบากสุดๆเลยการรับเสด็จอะ นี่นะคะทุกคนก็จะขึ้นไปโว้ย สูงไม่เบา สูงเบาๆ สูงเบาๆเลย โอ้โหทุกคน มันยิ่งใหญ่ไปไหน โอเค สามัญชนธรรมดา ไม่พาทัวร์แหละ ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นทุกคน อย่าเพิ่งงอน โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าประตูทางเข้านะ เอ้ย เดี๋ยวประตูก็ยิ่งใหญ่ละ ประตูนึงก็ใหญ่กว่าบ้านเราเลยไหม <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริง นี่เลย นี่ก็จะเป็นแบบว่าพรมรับเสด็จนะคะ เฮ้ย คือมันก็เหมือนจริงนะ แต่แบบว่า รู้สึกแปลกๆ เข้ามาทำไมมันรู้สึก ทำไมมันรู้สึกแปลกๆ ไม่เฟี้ยวเลย เราเล่น เราเล่น ทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะ เหมือนมันไม่มี เหมือนไม่มีอะไรเลย อ๋อ ทุกคน มันเป็นปราสาทของเจ้าหญิงออโรราป่ะ หรือเจ้าหญิงอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูตั้งนานแหละ ตั้งแต่ทำคลิปคือไม่ได้ดูอะไรเลย อันนี้ก็คือ อ๋อ ที่นั่งของราชาราชินีนะคะ แล้วก็อันนี้จะ แล้วที่เหลือคืออะไรก่อน งงหมด ไม่มีอะไรนะทุกคน แล้วอันนี้ล่ะ คืออะไร อันเนี้ย ไม่รู้เลยคืออะไรเยอะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยคือมันสวยเกิน สวยเลิศแบบเชิดมาก เป็นแบบว่าไฟนะ ส่วนแล้วก็ประทับใจที่สุดเลยนะ ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันว่าจะมีบ้านอะไรสวยขนาดนี้ ตั้งแต่ไปเอา ID มาก็ไม่ได้สนใจนะว่ามันจะสวยขนาดนี้ ก็คิดว่าขอแค่เราได้เอา ID ไปแจกแฟนคลับก็พอแล้วนะ ตอนที่เอาก็ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ว่าพอเรามาดูจริงๆ อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยที่เราลองใส่ ID นี้นะ จริงๆแล้วไม่อยากใส่ ไม่ค่อยอยากใส่ เพราะไม่ค่อยได้สนใจ ID พวกนี้นะ ทุกคน โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะ ขอขอบคุณ 4,000 ผู้ติดตามนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ 4,000 Subscribe ที่สุด ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตาม ขอบคุณมากๆ มากๆ มากๆ เลยนะคะ บ๊ายบายแล้วค่ะ จุ๊บๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า หรืออยากให้แจก ID อะไร เม้นมา เดี๋ยวทำให้